บทวิเคราะห์ทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GU นะครับ GU เรายังมองว่าตลาดยังอยู่ในแนวโน้มของเทรน ขาลงนะครับ เราจึงยังให้ความสำคัญกับ โซนแนวต้าน swing high ซึ่งโซนแนวต้านนั้นอยู่ที่ราคา 1.25915 ถึง 1.26096 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ sell limit นะครับที่โซนแนวต้าน swing high วางคำสั่ง sell limit อยู่ที่ราคา 1.26014 SL อยู่ที่ราคา 1.26390 TP นั้นอยู่ที่ราคา 1.25413 ครับ วางคำสั่งในส่วนของ sell limit ชุดที่ 2 อยู่ที่ราคา 1.26098 SL อยู่ที่ราคา 1.26390 ระยะ TP นั้นอยู่ที่ราคา 1.25413 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว GU นะครับ